วิทยาวราวัฒน์ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทครับก็เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับ เชิญท่านผู้เกียรติด้านนอกนั่งลงครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ งานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา การพุทธไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐินทานนี้กระทำกิจรักษาภารกิจตามพระบรม
พระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานสค โดยมีท่าน ดิศกุล เกษมแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาการถ้วนวรวิหารนี้ ก็แลผ้าพระกฐินให้แก่ภิกษุผู้ มีจีวรอันเก่า ก็แลเมื่อสงฆ์ได้กราน ผ้าพระกฐินนี้ผ้าพระกฐิน
บุคคล สงฆ์ก็ดีคณะก็ดีจะกรานกฐินไม่ได้ แต่เพราะอนุโมทนา แห่งได้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้ ควรแด่ภิกษุผู้มีจีวรทุพพลภาพ หรือมีภิกษุรูปใด จะมีอุตสาห
ตุเม ภันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกฐินะทุ
คณะกรรมการสกสคประธานพิธีได้ถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระราชปริยสุธีรองเจ้าคณะภาค 3 เจ้าอาวาสวัดธรรมมูลวรวิหารขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
นมัสการ พระราชปริยัติสุธีเจ้าวาด วัดธรรมมูล พระคุณท่านที่เคารพอย่างสูง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น จำนวน 1,400,239 บาท 87 สตางค์ จึงประกาศเพื่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวง อุบาสก
เจ้าอาวาสวัดธรรมมูลวรวิหารขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
ปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุยะถา
สัพพี ติโย
วิวะโค วินัสสตุมาเตภวัตติ อายุโกภวะสัพพิ มนุสสานัง สาวิตีฉันทโสมุขัง ราชามุขังขัตตานังมุขังจันโทอาทิตโจตปะทังมุขัง
เจ้าอาวาสวัดธรรมมูลวรวิหารขอเรียนเชิญท่านด้วยความ ครับ
ทางเจ้าหน้าที่จะใช้ไมค์ประชาสัมพันธ์อะไรก็ตามสบาย